เลย นะคะ เปิดเช็คแบบยกลูกเลยแม่ ตัวนี้เดี๋ยวสักครู่เดียว เออน้องฟ้าโชว์เลยก็ได้ ยกทรงเบอร์นี้นะแม่นะ ทั้งสวมหัวทั้งตะขอหนูบอกก่อน อันนี้มาใหม่เนาะ งานสวมหัว งานตะขอนะคะ มีทั้งแบบสีพื้น ผ้างานไร้ขอบไร้โครงนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานตะขอนะแม่ เป็นงานตะขอนะ เนี่ยแบบนี้ อืม กระมู นะคะ แม่หนูบอกก่อนตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นเกรด A จ๋านะคะสำหรับพลอยเพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะมันเราเคยเปิดเบอร์ที่มัน A กว่านี้มีนะแต่ตัวนี้จะไม่ได้เป็นรุ่น A จ๋านะแม่หนูให้ดูก่อนนะคะราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้าร้อย คือราคามันเบามากแม่นึกออกไหมราคามันเบามากนะคะแม่ต้องเอาไปคัดอีกทีนึงนะแม่ต้องเอาไปคัดอีกทีนึงแต่หนูว่าราคาเนี้ยโอเคเลยนะคะราคาเนี้ยโอเคเลยอันเนี้ยบาร์ top ใส่เดี่ยวมีบราฟองน้ำนะคะตัวเนี้ยตำหนิที่เราเจอคืออะไรน้องฟ้าถ้าอันนี้หนูเช็คทุกตัวเลยนะแม่ตัวเนี้ยตำหนิที่เจอก็คือบางตัวไม่มีฟองน้ำเป็น
ใช่
feel เหมือนพวก first bra หรือว่าเอาง่ายๆเออเป็นเหมือนผ้าบาร์ผ้าที่เขาเหมือนจริงๆมันจะมีพวกบาร์อีกประเภทหนึ่งก็คือที่เขาเป็นพวก
เป็นแบบผ้า
lingerie ที่เขาจะไม่ได้มีฟองน้ำหรือตัวบังทรงแม่นึกออกไหมนะคะพวกแบรนด์พวกวิกตอเรียอะไรเงี้ยเขาจะทำพวกทรงแบบนั้นเยอะ
บางตัวพี่พลอยมันจะเป็นแบบว่า ฟองน้ำมันจะแบบ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีฟองนำเออหรือบางตัวก็คือที่มันเป็นรุ่นพวกฟองน้ำบางอย่างเงี้ยลูกค้าพวกฟองน้ำบางบางทีเขาจะมีตำหนิพวกฟองน้ำมันม้วนมันกลับอยู่ด้านในแม่ต้องไปเปลี่ยนฟองน้ำใหม่นะคะลูกค้าคะเนี่ยมีติดพวกแบบบาร์สวมด้วยอันนี้อันนี้มันม้วนกันอยู่ฝั่งเดียวนะแม่บาร์สวมมีแนวพวกบาร์ไร้ขอบมีแต่ราคาโคตรดีแม่ราคาโคตรถูกถูกที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นงานพวกบรายกทรงนะแม่เกรดแบบญี่ปุ่นอะยังหลักหมื่น
ม้วนกันข้างใน้อ่ะ แล้วก็จะมีพวกแบบตะขอมันแบบ
อาจจะมีตำหนิก็คือโครงโครงเหล็กด้วยความเป็นอัดก้อนมาโครงเหล็กจะเสียมีนะคะลูกค้าอันนี้น้องแจ้งนิดนึงนะต้องแจ้งละเอียดนิดนึงเพราะว่างานยกทรงงานเครื่องในจะเป็นอะไรที่เอ่อรายละเอียดเยอะแม่นะคะรายละเอียดค่อนข้างเยอะหนูให้ดูนะแบบไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ลูกไม้แบบลูกไม้มีนะคะแบบไร้โครงเออไร้โครงไร้ขอบมีราคาเบาๆลูกสี่สิบโล
เบี้ยว
สองพันห้าร้อย งานสวมหัว นะคะงานแบบพวกบาร์สวมอย่างเงี้ยนะคะมีติดด้วยนะคะงานตะขอหลังแบบนี้ นะคะมีแบรนด์มีออกแบรนด์สปอร์ตมีออกนะลูกค้า นะคะเอาง่ายๆนะแม่หัวกลางหางมันมาครบเลยสำหรับรุ่นยกทรงตัวนี้ นะคะเนี่ยใหม่ก็มี สวยๆเลย นะคะงานหางประมาณนี้ก็คือพวกงานไร้ขอบพวกนี้จะใส่แล้วมันจะค่อนข้างย้วย ยืดย้วยนะแม่เอาง่ายๆงานยืดงานย้วยงานหางมันมีนะพอแจ้งก่อนแต่แม่ก็ไปคัดดูเอาเนี่ย sport bra แบบกระชับกระชับมีนะคะเสื้อซับยกทรงแบบนี้มี
จะเป็นแบบใหม่ไปห้อย
เอออุ้ยแก๊งใหม่ไปห้อยเหรอนี้นี่แก๊งใหม่ไปห้อยลูกค้าลูกไม้ยกทรง
อุ้ยมีเพชรด้วย น่ารักเกิน
ชอบสีเพชรติงๆตรงกลางเนี่ยเออนี่ก็แบบวิมันเป็นไอ้นี่นะบาบนชุดว่ายน้ำ สองพันห้าร้อยตอนนี้ลูกใหม่เราเหลือกี่ลูก
มีแบบเป็นถุงมาให้อย่างนี้เลย
เออลูกใหม่เหลือสามจ้ะพี่พลอย
ลูกใหม่เหลืออีกสามก้อนรหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่ลูก
ก้อนใหม่นอนหนูหนึ่งหนึ่ง
ก้อนใหม่นอนหนูหนึ่งหนึ่งค่ะก้อนใหม่นอนหนูหนึ่งหนึ่งนะคะพี่พี่
รีวิวกอไก่แปดห้านะ
นะคะลูกรีวิวกอไก่แปดสิบห้า ก้อนรีวิวนะกอแปดห้าแม่ กางเกงสเวตเตอร์ญี่ปุ่นพี่อวตารเมื่อเช้าหนูเห็นมีของโกดนะคะมีของโกดอยู่นะไม่แน่ใจว่าหมดไปหรือยัง นะคะทักแชทหาหลังบ้านเลยนะพี่นะ เออไม่แน่ใจว่าแบบมีลูกค้าทักมาสั่งหมดไปหรือยังเมื่อเช้าก็ส่งส่งลาลามูฟโกดไป เจ้าหนึ่งนะคะ เนี่ยงานยกทรงแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาอันนี้เป็นรหัสยกทรงของป้าย Yellow นะจัดให้ราคาเบาๆแม่ใครที่แบบสายงานเครื่องในมือสองอยู่แล้วคือเอาไปพี่ก็อาจจะแบบเออคัดหัวขายราคาหนึ่งนะคะงานเก่างานอะไรงานเสียวิ่งตัวนี้สวยนะ สวยแม่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้มีแย่ทั้งลูกงานหัวแม่ค่ะคัดได้ นะคะแม่ไปคัดเอาเลย ยกทรงนี่น่าจะหลักแบบว่าอุ้ยเนี่ยเสียเห็นไหม สี่สิบโลก็น่าจะถึงประมาณ สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยเยอะมาก เยอะมากลูกค้านะคะอันนี้จะเยอะมากเลย ยกทรงตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ เยอะมากเลยเนี่ยบางทีก็จะเป็นแบบรุ่นที่ต้องไปใส่ดันทรงหน่อยใส่ดันทรงใหม่อะไรใหม่นะคะมันจะมีพวกไร้ขอบนะเนี่ยให้ดูข้างในนะไร้ขอบ ไร้ขอบไร้โครง นะคะพวก sport bra มีงานใหม่มีป้ายห้อยมีงานเรียบนะคะงานลูกไม้ค้ากันหมดเลยพี่ นะคะแจ้งรายละเอียดชัดเจนนะแม่นะ ใครเล่นได้ใครไหวรุ่นยกทรงประมาณนี้เอาเลยแม่พลอยก็เชียร์นะเขาก็งานก็ไม่ได้แย่เลยตัวนี้สี่ยี่สิบโลหรือเท่าไหร่
ตัวนี้เป็น
ทำทำแบ่งยี่สิบโลใช่ไหมโอเคยี่สิบโลแม่ ยี่สิบโลอัดก้อนมาปะ ไม่ได้อัดเนาะ เออ เออแล้วตอนแรกเห็นเป็นอัดก้อนมา แม่ตัวนี้ไม่ได้อัดก้อนนะ ไม่ได้อัดก้อนนะ น้องพลอยไปเห็นจากไหนวะอัดก้อน ใส่ดูผิดอัน ลูกไม้เห็นลูกไม้ลูกไม้เหมือนกันคิดว่าเป็นตัวยกทรง เออตัวนี้ไม่ได้อัดก้อนยี่สิบโลสองพัน
สองพันห้า
ห้าร้อย ใหม่ไปห้อยเลย
ใหม่เลย
แม่แต่ว่าคับมันจะไม่ค่อยใหญ่นะงานจีนอ่ะงานจีนจะคับไม่ค่อยใหญ่ นะคะจะจะคับเล็กนิดนึงนะแม่ถ้างาน ยู เอส อาจจะคับใหญ่ นะคะยีนขาสั้นเอวสูงยังเลยลูกค้ายังเลย นะคะเนี่ย ใหม่ๆมีพี่สาวคัดได้นะคะงานแบบงานไร้ขอบไร้บาไร้ไร้โครงนะใส่สบายเนี่ยเพอก็ใส่แบบไร้ขอบแม่เพราะว่ามันมันใส่สบายเดี๋ยวนี้ งานโครงก็คือแบบ ของดีอ่ะงานงานงานไร้โครงอ่ะใส่สบาย ไหน อือหือ
แต่ว่ามันติดมากัน
มันติดมากัน
ใช่ บอกยังไง
เขินจริงๆเขาอาจจะแพ็คเป็นอย่างนี้ไง งานขายสองชิ้น งานใหม่มีนะแม่เลิศเลยรหัสลูกรีวิวนิดนึงเผื่อใครอยากได้ F ตามหลังมากอไก่แปดสิบห้านะคะใครอยากได้ก้อนรีวิว สองพันห้าร้อย แม่เอ่อยี่สิบโลแพ็กเกจไม่อัดก้อน นะคะแพ็กเกจไม่อัดก้อนให้
อันนี้มา
เนี่ยเออมันใหม่มันใหม่เลยเว้ยแม่มันมันใหม่ใหม่ก็มีเว้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่อัดก้อนนะคะแล้วก็งานใหม่มือหนึ่งมีนะคะ
ว้ายรีวิวออกแล้วค่ะ
แต่ว่ารุ่นเนี้ยอย่างที่บอกก็คือจะไม่ได้เป็นงานยกทรงโครงล้วนจะมีทั้งบาร์สวมด้วยบาร์ไร้ขอบไร้โครงปนด้วยนะคะพี่ๆมีปน sport bra ด้วยนะคะแต่หลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตะขอหลัง นะ หลักๆส่วนใหญ่เป็นงานตะขอหลังเลยแม่ตำหนิที่จะเจอก็จะเป็นพวกแบบเอ่อฟองน้ำ
ใช่ฟองน้ำ
นะคะฟองน้ำเออฟองน้ำหายอะไรเงี้ยที่เจอนะที่เจอถ้าจะเจอนะแล้วก็จะเป็นพวกโครงบิดเนาะ โครงบิดโครงบิดแต่แม่ไปคัดเอาเถอะหนูว่าราคานี้โอเคแล้วราคาแบบ จึ้งใจนะคะลูกค้านี่ ตามนี้เลยนะคะขอบคุณมากลูกรีวิวไปแล้วก้อนใหม่ก็นะคะใครได้ไปมากก็มารีวิวได้แม่ไปเปิดแล้วแม่ถ่ายคลิปเอาไว้ตอนเปิดแล้วมาส่งรีวิวหนูได้ว่าชอบกันประมาณนี้ไหมนะคะลูกค้า นี่ แม่ ไปต่อตัวไหนดี เหลือตัวไหนอีก พี่ F เป็น F ไปแล้วหนึ่ง F ลูกรีวิวเพิ่มไว้ขอบคุณมากค่ะ นะคะอุ้ย แม่
ซี่
แม่อุ้ยแบบ
ปิดแค่จุก
มันน่ารักนะเอาดี มันน่ารักนะมีแบรนด์ไหมอะตัวเนี้ย เออน่ารักอะปิดน่ารักมากเลย
มันเหมือนใส่ฝ่อจัง
ฝ่อเนาะ feel ใส่ฝ่อ <coughs> sweater hood oversize ไม่มีเลยค่ะพี่ไม่มีเลย ลูกค้า เอา L ยี่สิบเก้ามา L ยี่สิบเก้า เออ L ยี่สิบเก้า L ยี่สิบเก้า โอ L W สิบสอง L W สิบเอ็ดยังไม่ได้ไปเลยพี่